สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับกับร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับสำหรับคลิปนี้มีตัวรถตอนเดียวอีกหนึ่งรุ่นครับเพิ่งเข้ามาใหม่อยากมาแนะนำแล้วก็รีวิวในส่วนของตัวรถให้กับพี่ๆทุกท่านแล้วก็คุณผู้ชมทุกคนได้รับชมกันนะครับถ้าเกิดเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกรบกวนฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะครับแล้วก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนหรือว่าการอัปเดตตัวคลิปวิดีโอใหม่ๆจากร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับตรงนี้อันต้องขอขอบพระคุณล่วงหน้าไว้ณที่นี้เลยเรามาเริ่มดูตัวรถกันดีกว่าครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยอันพาเจ้า MITSUBISHI TRITON ตอนเดียวเราจะเรียกว่าตัวโฉมนี้ว่า All New หรือว่า Minor Change อะไรแบบนี้ก็ได้แล้วแต่ความชอบไม่เหมือนกันนะครับส่วนของตัวรถเนี่ยจะเป็นเครื่อง สองจุดห้า GL นะฮะรถปี สองพันยี่สิบ ตัวรุ่นนี้เนี่ยจริงๆมันเริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นะฮะประมาณในช่วงของอ่าเกือบเกือบจะปลายปีแล้วหรือว่าประมาณกลางๆปีนี้แหละนะฮะอันนี้อันจำไม่ได้นะครับเพราะนั้นคันนี้เนี่ยจะเป็นตัว สิบเก้าจุดยี่สิบ นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวรถเป็นสีขาวเดิมโรงงานไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำแต่ต่อผิดกฎหมายนะครับอันนี้ไม่มีแน่นอนทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานหมดทุกจุดนะฮะไมล์แท้เครื่องเดิมเกียร์เดิมนะครับตรงนี้อยากให้คุณลูกค้ามาดูอยากให้คุณลูกค้ามาลองรับรองเลยว่าคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนถ้าเกิดใครเป็นสาวกมิตซูอยู่นะตอนนี้สนใจเป็นตัวรุ่นนี้ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับส่วนของตัวด้านหน้าก็จะเป็นตัวสีดำด้านทั้งหมดเลยนะฮะจริงๆพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดมีการตกแต่งเพิ่มเติมเนี่ยถือว่าสวยเลยนะครับอาทิอย่างเช่นพวกแบบตัวกันชนด้านล่างเนี่ยถ้าเกิดทำเป็นสีเดียวกับตัวรถเนี่ยสวยเช่นเดียวกันแต่นี้ก็ ถามว่าถ้าเกิดเป็นตัวหน้าเดิมแบบนี้ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่เลยทรงมันเท่นะฮะอันว่าทรงมันเฟี้ยวนะทรงวัยรุ่นน่าจะชอบกันเยอะถ้าเกิดเป็นตัวมิตซูพวกนี้เนี่ยแล้วก็ในเรื่องของตัวโป่งอะไรแบบนี้อีกนะครับไฟหน้านี่ก็จะมีการเปลี่ยนใหม่นะฮะเป็นตัวโปรเจคเตอร์นะครับแต่ว่าไม่ใช่เป็นตัวพวกแบบไฟซีนอนอะไรแบบนี้นะฮะมันจะเป็นตัวหลอดเหลืองอยู่นะครับแต่ให้เอาเป็นโปรเจคเตอร์อันนี้ถือว่าดีนะครับแล้วก็ตัวตัดหมอกอันนี้ไม่มีสามารถใส่เพิ่มเติมได้แล้วก็โลโก้มิตซูก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับคราวนี้เรามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันต่อครับ สำหรับตัวเครื่อง สองจุดห้า นะครับ ค่อนข้างที่จะใหม่กริบเลยนะฮะตรงนี้เนี่ยอันมีการเก็บงานรายละเอียดให้กับคุณลูกค้าแล้วนะฮะเป็นที่เรียบร้อยโดยเบื้องต้นแต่เดี๋ยวก่อนออกจากร้านเนี่ยตรงนี้อันก็ต้องทำให้ใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับ สองจุดห้า ลิตรนะฮะ Common Rail ดี ไอ ดี นะครับเครื่องเดิมครับไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะฮะเดี๋ยวก่อนออกจากร้านเนี่ยก็จะมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้กับคุณลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับแล้วก็ในเรื่องตัว warranty ร้านเราเนี่ยเราก็จะมีการรับประกันตัวเครื่องและก็เกียร์หกเดือนหรือว่า หมื่น กิโลนะฮะพร้อมกับ W Smart รถยกช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงให้นานอีกหนึ่งปีเต็มๆนะครับเดิมๆหมดทุกจุดนะฮะเช็คประวัติเข้าศูนย์ได้ทุกอย่างพร้อมให้คุณลูกค้าได้เป็นเจ้าของนะครับ เอ บี เอส อะไรพวกนี้มีมาให้นะครับคราวนี้เรามาดูด้านข้างกันต่อครับ สำหรับในส่วนของตัวด้านข้างเนี่ยเดี๋ยวก่อนออกจากร้านตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะเราจะมีบริการขัดสีเคลือบผิวตัวรถแล้วก็คลีนนิ่งให้กับผู้ลูกค้าใหม่นะครับตัวล้อตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัว เวลนะฮะห้ารูนะฮะ Galaxy Sport R นะครับข้างหน้าก็จะเป็นตัวเก้าครึ่งนะครับรัดด้วยยางสอง สาม ห้า สี่ ห้า อาร์ สิบแปด นะครับเป็นของตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับมีมอกงมอกอะไรพวกนี้มีหมดนะฮะไม่ใช่งานโหลอันนี้คืองานแบบเทพๆเลยยางใหม่นะครับแล้วก็มีจากการจัดทรงตัวรถแล้วเล็กน้อยแต่ว่าในส่วนของตัวโป่งซุ้มล้อเนี่ย ถามว่าใส่ สิบจุดห้า เนี่ยสวยไหมสวยนะฮะแต่ว่ายังไม่เคยลองแต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าบอกว่าเฮ้ยผมอยากได้เป็นตัวเวลแต่ว่าเป็น สิบจุดห้า ทั้งสี่ล้อเลยได้ไหมได้ไม่มีปัญหานะครับถ้าเกิดในเรื่องตัวความชอบของคุณลูกค้าเป็นแบบนั้นเราจัดการให้ได้เพราะว่าในส่วนของตัวโป่งเนี่ยคือมันจะใหญ่ขึ้นมาขึ้นนะครับถ้าเกิดเก้าครึ่งเนี่ยมันก็จะหุบลงไปหน่อยนึงแต่ถ้าเกิดถามว่าน่าเกลียดไหมก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับ ตัวไฟเลี้ยวนะฮะก็อยู่ตรงแก้มข้างนะครับกันศาสตร์มีให้นะฮะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ยังคงสภาพเหมือนเดิมนะฮะก็คือในเรื่องตัวตะขอโฉมที่แล้วก็มีตะขอโฉมนี้ก็ยังไม่มีตะขออีกนะครับมันน่าถ้าเกิดในความคิดส่วนตัวของอันนะฮะอันมองดูว่ามันน่าจะเป็นตัว signature ประจำแบรนด์ของมิตซูไปแล้วนะสำหรับตัวรถกระบะนะครับแล้วก็ส่วนของตัวตู้นะฮะคันนี้เราใส่ความสูงที่สองเมตรสิบแล้วก็จดทะเบียนลงเล่มให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนี่คือตู้มือหนึ่งเบิกให้ใหม่เลยนะครับแล้วก็ข้างหลังนี่ก็จะเป็นตัวสิบครึ่งนะรัดด้วยยางสอง หก ห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปด นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เช่นเดียวกันนะฮะตรงนี้อันก็เบิกให้ใหม่นะครับแต่ถ้าเกิดถามว่าตัวลายล้อแม็กเนี่ยถ้าเกิดไม่ชอบเนี่ยสามารถเปลี่ยนลายหรือว่าเลือกเป็นตัวลายอื่นได้ไหมได้จัดให้นะครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วฝาท้ายครับฝาท้ายเดิมรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะ แล้วก็ตัวตะขอด้าน หลังนะฮะก็จะมีให้สองจุดนะครับโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับแล้วก็ในส่วนตัวด้านหลังตู้ก็จะมีตัวฟิล์มกันรอยเส้นกันสะท้อนแสงนะครับเดิมๆทุกจุดตรงนี้อยากจะบอกเลยนะฮะว่าใครเป็นสาวกมิตซูหรือว่า ดูเป็นตัวรุ่นนี้ไว้อยู่แล้วนะฮะบอกเลยว่าจบแล้วก็หล่อด้วยนะครับเราจดทะเบียนลงเล่มให้คุณลูกค้าอยากได้อะไรเพิ่มเติมนะจัดการให้เสริมแหนบเสริมได้ไหมได้ใส่หลังกระทะพาอย่าง เอ็กซ์ ซี ได้ไหมได้เดี๋ยวจัดการให้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันต่อครับ ส่วนของตัวด้านในนะฮะอันนี้ถือว่าดีนะครับเขาก็จะมีเป็นตัว แอร์แบ็ก หรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้ แต่สำหรับตัวเครื่องเล่นเนี่ยอันนี้ก็ยังเป็นตัว gen เดิมอยู่นะฮะ ซี ดี วิดีโอ เอ็ม พี สาม นะครับแล้วก็ตัวแอร์ก็จะเป็นแบบปรับอนาล็อกนะฮะที่เสียบ ยู เอส บี จะอยู่ด้านล่างนะครับแต่ชอบอยู่อย่างก็คือในเรื่องตัวฐานคอนโซลกลางมันเนี่ย มันกว้างมันไม่ได้แบบรกรุงรังหรือว่าดูแบบ เต็มตรงเต็มตาเนี่ยพอเราเราดูแล้วมันโล่งนะฮะพื้นที่มันเลยดูเหมือนแบบว่าเหลือเยอะนะครับแล้วก็จะเป็นตัวเกียร์ธรรมดาแบบห้า speed นะฮะจริงๆน่าจะเป็นตัวหก speed ได้แล้วนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดเราเรียกว่าเป็นการปรับโฉมหรือว่าปรับเปลี่ยนในเรื่องตัว minor change เนี่ยน่าจะเพิ่มอีกหนึ่งอัตราทดนะครับแต่สำหรับตรงนี้อันนี้ก็ไม่แน่ใจในเรื่องตัวการตลาดหรือว่าการวางแผนในเรื่องตัวเครื่องยนต์ของเขาเพราะว่าถ้าเกิดส่วนใหญ่เป็นตัวหก speed เนี่ยจะเป็นเฉพาะพวกแบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับแล้วก็พวกแบบตัวท็อปตัวขับสี่อะไรพวกนี้น่าจะประมาณนั้นนะฮะแล้วก็สำหรับกุญแจนะครับก็จะเป็นตัวดอกแบบธรรมดาสำรองมีให้ครับแล้วก็กระจกก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะฮะ แล้วก็สำหรับตัวเบาะนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเบาะหนังสีเทาหกสิบต่อสี่สิบนะครับสุดท้ายเลขไมล์สำหรับวันนี้ไมล์ สามหมื่นสี่พันห้าร้อยสิบเอ็ด กิโลไมล์แท้นะครับเช็คได้หมดทุกจุดนะฮะรถพร้อมส่งมอบเลยสำหรับคันนี้แล้วคุณลูกค้าพร้อมที่จะเป็นเจ้าของ All New Triton คันนี้หรือยังเดี๋ยวไปสุกกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสำหรับคันนี้อีกทีหนึ่งไปครับ โอเคนะครับเรียบร้อยกันอีกหนึ่งคันนะฮะในส่วนของตัวกระบะตอนเดียวในค่ายของ Mitsubishi นะครับก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะถ้าเกิดใครที่กำลังมองหาอยู่หรือว่าสนใจณภายในเดือนตุลาคมนี้นะครับอาจมีโปรโมชั่นเสริมมีโปรโมชั่นดีๆรองรับไว้ให้อยู่แล้วนะครับก่อนอื่นเรามาฟังราคาก่อนดีกว่าสำหรับคันนี้ที่ร้านเราจะตั้งราคาขายอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท อันย้ำนะครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทถ้าเกิดคุณลูกค้าเครดิตดีใช้เงินออกรถ หกพัน บาทผ่อนอีกทีปีหน้าถ้าเกิดไม่มีเครดิตดาวเริ่มต้น หกพัน บาทผ่อนอีกทีปีหน้าเช่นเดียวกันนะครับถ้าเกิดเราพูดกันแบบง่ายๆเลยฟังแล้วรู้เรื่องเลยฟังแล้วตาโตว้าวเลยนะครับขับฟรีเก้าสิบวันอ่าออกหกสี่ผ่อนหกห้าทุกอย่างสามารถเลือกได้เหมือนเดิมตามความชอบของเจ้าของแต่ละท่านหรือว่าในพี่ๆของแต่ละคนไม่ได้มีการจำกัดหรือว่าไม่ไม่ได้มีการ fix อะไรทั้งสิ้นทุกอย่างสามารถเลือกได้ถ้าเกิดสนใจไงเบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือว่าจะเป็นตัว ไอ ดี ไลน์ แอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดก่อนได้นะครับในส่วนของตัวคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะฮะยังไงก็ต้องขอฝากมิตซูคันนี้ไว้ด้วยนะครับและเดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนเข้าใหม่หรือว่ามีคันไหนมาแนะนำให้กับคุณลูกค้าได้รับชมกันอีกนั้นเดี๋ยวรอติดตามดูกันได้เลยคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ